ก้องศึกด้วยครับ
ครับ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าลุ้นกันยังใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะครับ ถามก้องศึกนิดนึงนะฮะ ทันทีที่วันประกบให้เจอกับลำน้ำมูลเล็ก ที่ถือว่าเป็นระดับยอดมวย
ครับผม
รู้สึกไง
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากครับเพราะว่าเขาก็เป็นแชมป์มาแล้วก็เป็นมีแบบ ดีกรีเยอะครับเป็นทั้งยอดมวยแล้วก็เป็นแชมป์ ทางฝั่งน้ำเงินด้วยครับแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ยาก สำหรับผมครับ
ทำการบ้านเยอะไหม
ก็ถือว่าทำการบ้านมาเยอะมากครับเพราะว่าคิดว่า เขามาเดินอยู่แล้วครับไฟต์นี้ครับ เพราะว่ารู้ว่าเขาต้องแบบปรับเปลี่ยน แบบ ยังไงล่ะแบบ
ปรับสไตล์การชก
ใช่ครับเขาต้องมาเดินอยู่แล้วครับไฟต์นี้ครับ
นั่นน่ะสิ
ก็ วางแผนไว้อยู่แล้ว
นะครับ ไฟต์นี้นี่ของก้องศึกเองเนี่ยซ้อมมานานไหม
ก็ซ้อมมานานครับตั้งแต่ชกกับที่ หนองคายเสร็จก็พักแค่1 อาทิตย์ก็ซ้อมต่อครับ
ซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วไฟเนี่ยนานเท่าไหร่
ก็เกือบ3 เดือนครับ ก็
สาม
ใช่ครับช่วง ปีใหม่ก็ซ้อมอยู่ค่ายครับไม่ได้หยุดเลยครับ
โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลยว่าอย่างนั้นนะครับ จนกระทั่งประกบคู่เจอกับทางด้านลำน้ำมูลเล็กเนี่ยนะครับ การวางแผนสำคัญจริงๆนะครับ ยกแรกชกได้ตามที่เราต้องการไหม
ก็ถือว่ายังครับเพราะว่า ต้องดูเขาก่อนนะว่าเขาจะมาเดินหรือเปล่าครับก็คือแบบตามแผนที่วางไว้ครับเขามาเดินครับแบบ ยังไงล่ะเขาไม่ถอยมากครับก็ถือว่าเป็นแบบจังหวะที่เราแบบรอแบบสวนหมัดซ้ายอยู่แล้วครับ
นะ จนกระทั่งยกสองยกสองนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมโดยเฉพาะยิ่ง ก้องศึกได้นับ8ซ้ายเปรี้ยงเข้าไปในหมัดนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็เป็นจังหวะเป็นลูกที่ซ้อมมาครับเป็นจังหวะที่แบบ เห็นเขาเดินมาอยู่แล้วครับเขาจะเดินมาแบบ เล่นแบบต่อยหมัดนี่ครับแบบแล้วก็แบบรอจังหวะที่เขาแบบการ์ดตกนี่ครับแล้วก็สวนได้หมัดซ้ายครับ
ซ้ายลูกนั้นออกไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะฮะล่วงไปแล้วคิดว่า จะลุกขึ้นมาอีกไหม
ครับก็คิดว่าลุกครับเพราะว่า ดูอาการเขาแบบเขาไม่ได้แบบเมามากครับ
นะแสดงว่าเขาก็เตรียมมาดีเหมือนกัน
ก็ ใช่ครับเขาถือว่าเขาแบบเตรียมตัวมาดีมากครับ
แต่จังหวะที่ว่าก้องศึกจะตามเขาไปซ้ำเขาเนี่ยก็โดนสวนเหมือนกัน
ใช่ครับก็เห็นเขาแบบยังแบบไม่ได้แบบไงอะไม่ได้แบบมีอาการที่แบบเมาหรือว่าอะไรครับแต่ก็โดนหมัดแล้วก็ แบบทำให้เราแบบ ยังไงล่ะแบบ เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนแผน
ใช่ครับ
ทันทีเลย
เปลี่ยนแผนเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไปรีบต่อยแล้วเราจะโดนสวนครับ
โอ้ก็มีสิทธิ์เราอาจจะโดนน็อกได้
ใช่ครับ
นะฮะ
ต้องรัดกุมขึ้นครับ
ใช่นะครับ
ประมาทเขาไม่ได้ครับ
ยก3เนี่ยทางลำน้ำมูลเล็กเร่งเครื่องมากหรือว่าใส่ถ้าเป็นรถที่ใส่เกียร์5บี้เราอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ตกใจไหม
ก็ตกใจครับเพราะว่าเขามาต่อยมาแบบมาบู๊เลยครับแล้วก็แบบพยายามแบบ แบบคุมเกมไว้ครับพยายามแบบเก็บอาวุธ พี่เขาไว้ครับ
ตอนชกครบยกเนี่ย ยังคิดว่าเราชนะนะ
ครับก็ แล้วมั่นใจครับเพราะว่า1-2ก็แบบ สูสีครับแล้วก็ ยกสองเราได้นับด้วยครับยกสามเราเสียแค่ยกสาม
แต่ว่าประกาศคะแนนออกมานี่แบบไม่เอกฉันท์นะตอนนั้นประกาศมาโอ้โหคนนู้นชนะคนนี้ชนะ ตอนนั้นใจหายไหมหรือว่ายังไง
ก็รู้สึกแบบ ยังไงก็ ยังไงก็จะเป็นเราแน่นอนครับเพราะว่าใช่ครับเพราะเราแบบได้นับ
เราน่ะ นะ
ตุนไว้ครับเราก็ไม่ได้แบบเสียมากเท่าไหร่ครับเราไม่ได้แบบ
แล้วก็มาก้องศึกจริงๆด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับไฟนี้ว่าไปแล้วเนี่ย โล่งอกไหม
ก็ถือว่าโล่งอกครับเพราะว่า กดดันมานานครับแล้วก็ ยังไงล่ะขึ้นรายการนานแล้วด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบเก็บกดมานานมากครับไฟต์นี้ครับ <laughs> ทำให้เราแบบหมกมุ่นกับแบบพี่เขามากครับไฟต์นี้
โอ้โห
แบบพยายามดูคลิปพี่เขาแล้วก็แบบมาแบบแก้เกมว่าถ้าไฟต์นี้พี่เขามาเดินเราต้องแบบแก้แบบนี้หรือว่าพี่เขามาต่อยเรา
อืม
ต้องชก อีกแบบแผนหนึ่งนี้ครับเราต้อง
10คะแนนเต็มถ้าไฟนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
สัก7ครับเพราะว่ายังมีลูกที่แบบออกลูกแบบตกใจอยู่ครับ เพราะว่า ไฟต์ที่แล้วด้วยครับที่เจอกับพี่เมืองไทยก็ แบบเราไปยกสามเราไปแบบรีบร้อนเกินไป ยกวันนี้เลยมีลูกแบบตกใจหน่อยครับ ระแวงแบบเกินไปครับวันนี้ครับ
อืมนะ
ถ้าไม่ได้นับนี่ คิดว่าเป็นไง
ก็เหนื่อยครับเพราะว่าพี่เขาก็เร็วครับเร็วมากครับพี่เขาชกยากครับมากครับ มาฝีมือที่มันบู๊ที่แบบชกยากมากครับพี่เขา
อืมนะครับผมนะครับ ของก้องศึกเองเนี่ยนะฮะคิดว่า สิ่งที่ เราพลาดมา ในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่า ถึงเวลาที่ต้องไปเอาคืนเนี่ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ <laughs> โอเคครับแต่ว่าก็ขอนี่ครับทำฟอร์มไปเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอกันอีกครับ
นะที่เมืองไทยนะ
ใช่ ครับ
อย่าเพิ่งไปไหน นะครับปี68ของทางก้องศึก ตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ก็อยากทำฟอร์มดีๆครับเพื่อมีแบบ มีแบบโอกาสคว้าสัญญา ONE กับเขาบ้างครับแล้วก็เผื่อไปต่อยแบบ รายการใหญ่กับเขาบ้างครับแล้วก็ฟอร์มดีๆไปโชว์แบบรายการใหญ่ที่แบบอิมแพคอะไรเงี้ย
นะเห็นอยากจะไป Impact บ้างว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอยากชก
นะครับแสดงว่าปี68นี่แสดงว่าเรานี่ต้องแบบใส่เต็มแม็กเลยครับงั้นเพื่อที่จะไปจุดนั้นให้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม ก็ถึงท้ายแล้วนะฮะคงจะต้องฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์ก้องศึกหน่อยครับ
ครับก็ฝากขอบคุณ แฟนมวยทุกคนครับแล้วก็FC ค่าย แฟร์เท็กซ์ครับก็วันนี้ก็ทำสำเร็จครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครับ ก็ผมจะนำไป ปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขครับผม
ครับผมนะครับโอเคครับขอให้โชคดีครับก้องศึกครับ
ครับผม
เดี๋ยว เย็บกี่เข็ม
8 เข็มครับ
8 เข็มใช่ไหม
ครับผม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวทุกคน ล็อบมีเรื่องจะคุยด้วย
อ่า
ล็อบมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
This moment.
สบายครับเพราะว่าพี่เขา
มันจรรยาบรรณเขาลงไม่
สไต